สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ พื้นฐานการเล่นLand of jail ครับ EP 14 ครับ ก็มีคนถามว่าเราสามารถเอาทหาร ไม่ให้ป้องกันบ้านได้ไหม หรือจะเซตทหารป้องกันบ้านได้ไหม ได้ครับ วิธีการเซตนะครับ ก็หน้าจอใหญ่นะครับ ไม่ใช่หน้าจอใหญ่สิ หน้าจอในบ้านนะครับ เราเลื่อนมานี่นะครับ ประตูนะครับ จิ้ม อะไรนะ กองกำลังรักษาการนะครับ จิ้มตรงโล่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ทุกคนจะเห็นว่าอันนี้คือฮีโร่ที่เราตั้งนะครับ จริงๆ อันนี้เป็นเซตเก่าเนี่ย ผมต้องเอาออก ต้องเอาตัวนี้ออก อ๋อ มันบอกว่าทหารที่แข็งแกร่งที่สุด อันนี้มันคือการบังคับนะครับ ว่าให้ทหารตัวไหนเฝ้านะ แต่ถ้าเราไม่ให้เฝ้า นี่ อันนี้คือจะเป็นออโต้นะครับ แล้วก็มันจะมี นี่เห็นอันนี้ไหม นี่ เนี่ยเราสามารถเลือกใช้หุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนใส่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่ อันนี้มันขึ้นว่าไม่ได้ตั้งค่าฮีโร่นะครับ จริงๆเราสามารถล็อกได้นะ นี่ อย่างเวลาเราล็อกใช่ไหม เราก็จะล็อกตัวนี้นะครับ อย่างเช่นล็อกเซตนี้เนาะ กดบันทึกนะครับ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นว่าไอ้นี่ เราสามารถติ๊กเนี่ย พอติ๊กปุ๊บ เราจะไม่สามารถส่งฮีโร่3ตัวนี้ออกจากฐานได้ เมื่อเลือกแล้วแนวป้องกันจะไม่สามารถส่งออกได้ ส่งออกไปปฏิบัติการภารกิจได้ สถานการณ์อื่นๆ ไม่ได้รับผลกระทบ แนวที่ ตั้งค่าเข้าร่วมชุมนุมอัตโนมัติ จะยังส่งไปตามปกตินะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันส่งออกไปตีสัตว์แหละ แต่ว่าเวลาส่งทัพเองอ่ะ คือเช่น ระดมหรือว่าออกไปตีสัตว์เองเงี้ยครับ หรือว่าอะไรเงี้ย มันจะไม่ให้3ตัวนี้ออกไปนะครับ เหมือนเป็นการล็อกให้3ตัวนี้เฝ้าบ้านนะครับ เวลามีคนมาตีอ่ะ อันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับการไม่สามารถส่งออกได้นะครับ เนี่ย เวลาเซตเราก็เซตเหมือนเราเซตการป้องกันทั่วไปเลยครับนี่ เราก็ มันต้องแอด3ตัว ตัวไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ ก็ของผมก็มีตัวนี้นะครับ ธนูก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นระเบิดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือตัวทอง3ตัวที่เรามีนะครับ ที่เก่งที่สุดนะ เราก็จะตัวนี้นะครับนี่ มีการตั้งค่าที่ยังไม่ได้บันทึกคุณน่าจะออกไหมก็เมื่อกี้ผมกดปิดนะผมไม่ได้กดบันทึกอ่ะเราก็กดบันทึกก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวหุ่นยนต์นะครับ จริงๆตัวนี้เก่งสุดเลยนะผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับ นี่เห็นปะเสร็จปุ๊บก็ถ้าสมมติอย่างที่บอกคือถ้าอยากล็อกให้มันอยู่ในบ้าน ก็กดตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ล็อก มันก็ยังส่งออกได้ปกติอ่ะเดี๋ยวผมลองกดล็อกให้ดูนะ นี่ พอกดล็อกปุ๊บนะครับอ่ะอย่างเช่นเราจะไปตีอะไรดี อ่ะตีน้องหมีละกัน เนี่ยนะครับเห็นปะทีม auto ที่เก่งที่สุดที่ขึ้นมาเนี่ยบันดาลกลายเป็นเซตนี้เห็นปะ นี่ เนี่ยตัวสีทอง3ตัวที่เราใส่เมื่อกี้หายไปเลยนะครับเห็นปะ นี่ เราไม่สามารถส่งออกอีก3ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ จากปกติที่ถ้าสมมติเราไม่ติ๊กเนาะ นี่เราออกแล้ว นะน้องหมี อ่ะอยู่นี่ นี่ครับเห็นปะ3ตัวนี้กลับมาแล้ว นี่แหละครับคือการตั้งค่าการป้องกันอย่างเดียว นะครับที่ผมรู้นะครับแต่ถ้าคุณแบบไม่อยากให้ทหารเฝ้าบ้านเลย คือแบบพูดง่ายๆว่าให้เขาตีบ้านเปล่าอ่ะ อันนั้นมีอยู่วิธีเดียวคือ คุณต้องส่งทหารออกจากบ้านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่งฟาร์ม ส่งเฝ้าธงหรืออะไรเงี้ยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการส่งนะทัพเท่าๆกันก็คือคุณก็กดแบ่งครับ ทุกอันให้อย่างเช่นผมมี5ทับเงี้ยผมก็กดแบ่งให้มันส่งออกเท่ากันทั้งหมดเงี้ยนะ ตอนนี้มีทหารอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่วะ ตอนนี้มีอยู่ 340,000 ครับยังอยู่ใน รับสมัครเพียบเลยครับ มีเพิ่งเอาออกมาได้แค่ คราวที่แล้ว 200,000 เนาะตอนนี้เหลือเพิ่งออกมาได้ 50,000 นะครับก็ พยายามออกมาอยู่นะครับ มันออกมาได้ช้าพูดง่ายๆนะ นั่นแหละ ก็ ศึกบ้านแตกบ้านพังมากครับโอเคงั้นขอจบ EP พื้นฐานที่14ไว้ที่เป็นเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะพยายามมาตอบแล้วก็ ถ้าอันไหน น่าสนใจที่แบบเอามาทำคลิปได้หรือไม่สั้นจนเกินไปเงี้ยก็จะพยายามทำคลิปให้ดูนะครับเช่นคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ